ช่วงนี้ก็เริ่มสดกันทาง Facebook แล้วนะคะ สวัสดีทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามทาง Facebook ด้วย วันนี้กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครอง หัวข้อของเราก็คือเจ็บป่วยอย่างไร ถือว่าเป็นเรื่องฉุกเฉิน คือคุณผู้ฟังที่ทำงานใน หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นรัฐวิสาหกิจเอกชนหรือว่าราชการเนี่ยนะคะ ทุกหน่วยเขาก็จะมีการจัดสวัสดิการคุ้มครองดูแลบุคลากร ในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย นะอย่างเช่นเราทำงานเอกชน นะอันนี้เราก็มีกองทุนประกันสังคม หรือไม่บางบริษัทดีหน่อยก็มีบริษัทประกันต่างๆ นะที่มาเพิ่มเติมจัดสวัสดิการดูแลให้ ถ้าเป็นข้าราชการก็อาจจะเป็นลักษณะของการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลจากหน่วยงานต้นสังกัด นะโดยต้องเข้ารับการรักษาพยาบาลที่สถานพยาบาลตามหน่วยงานกำหนดไว้ นะแต่ถ้าหากว่า เราเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยฉุกเฉินขึ้นมาหรือว่าประสบเหตุอะไรก็ตามที่ต้องเข้ารักษาพยาบาล แล้วเราอยู่ไกลจากสถานพยาบาลที่หน่วยงานกำหนดล่ะ เอ๊ะเราจะเข้ารักษาในสถานพยาบาลที่ใกล้กว่านั้น ได้ไหมมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า วันนี้ ดิฉันมีสายจากท่านตุลาการหัวหน้าคณะศาลปกครองชั้นต้น ประจำศาลปกครองสูงสุดในฐานะรองโฆษกศาลปกครอง คุณสายทิพย์สุคติพันธ์มาให้ความรู้กันในเรื่องนี้นะคะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครอง
สวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณสุนันท์ค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยค่ะ
ค่ะอย่างที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่ค่ะท่านรองว่าเอ๊ะถ้าเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยฉุกเฉินขึ้นมานะคะแล้วจะต้องรีบเข้ารักษาพยาบาลเนี่ยนะคะไปสถานพยาบาลที่ทางหน่วยงานกำหนดไว้ไม่ทันเนี่ยเราจะเข้าไปรักษาสถานพยาบาลที่อยู่ใกล้กว่า มันจะได้ไหมมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะท่านรอง
ค่ะคุณสุนันท์คะคือเรื่องที่เราพูดกันวันนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับบุคคลสองกลุ่มด้วยกันนะคะ
ค่ะ
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มของข้าราชการนะคะกลุ่มของข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย สิทธิเกี่ยวกับการรักษาได้รับค่ารักษาพยาบาลเนี่ยจะอยู่ตามพระราชกฤษฎีกาเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มประเภทที่สองก็คือผู้ประกันตนนะคะนี่ก็คือบรรดาพวกเราที่ทำงานกันในภาคเอกชนทั้งหลายนะคะก็จะเป็นผู้ประกันตนตามกฎหมายประกันสังคมนะคะซึ่งคงทราบอยู่บ้างแล้วนะคะว่า ผู้ประกันตนตามพรบประกันสังคมก็จะมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนจากกองทุนนะคะในส่วนของประโยชน์ทดแทนกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยก็จะเบิกจ่ายการค่ารักษาพยาบาลได้ตามสิทธิ์นะคะ
ค่ะ
กรณีของผู้ประกันตนของกองทุนประกันสังคมเนี่ยพวกเราคงทราบว่าทุกๆปีเราก็จะมีการแจ้งใช่ไหมคะว่าเราจะใช้สถานพยาบาลไหนนะฮะสำหรับการดูแลสุขภาพเราใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นไปตามพรบประกันสังคมทีนี้ถ้าเป็น ข้าราชการค่ะตามพระราชกฤษฎีกาของค่ารักษาพยาบาลของข้าราชการนั้นระบุไว้ว่านะคะการเข้ารับการรักษาพยาบาลที่จะมีสิทธิ์ได้รับเงินสวัสดิการนั้นต้องเป็นการรับการรักษาพยาบาลในสถานพยาบาลทางราชการเป็นหลักนะคะเป็นหลัก
ค่ะ
นี้กรณีที่ไปรักษาพยาบาลในสถานพยาบาลทางเอกชนก็จะมีหลักเกณฑ์กำหนดไว้นะคะเช่น ทางกระทรวงการคลังก็จะออกมาประกาศรายละเอียดไว้นะคะว่าจะไปรักษาพยาบาลในสถานพยาบาลเอกชนได้ในกรณีไหนบ้างนะคะอันนี้
ค่ะ
กรณีที่คุณสุนันท์เปิดประเด็นไว้เมื่อกี้ก็คือว่าถ้ากรณีเรามีเหตุขึ้นมาแล้ว สถานพยาบาลที่เราถ้าเป็นผู้ประกันสังคมนี่นะคะสถานพยาบาลนั้นอยู่ไกลจากสถานพยาบาลที่เราแจ้งสิทธิ์ไว้นะคะหรือถ้าเราเป็นข้าราชการเราไปประสบเหตุที่ไม่รู้ว่ามีความเจ็บป่วยโดยอยู่ห่างไกลจากสถานพยาบาลที่เป็นของราชการเนี่ยเราจะเข้าไปรับการรักษาพยาบาลโดยมีสิทธิ์จะเบิกค่าใช้จ่ายได้ไหมนะคะ
ค่ะ
ก็มีคำตอบอยู่ว่าโดยหลักทั่วไปก็ถือว่าได้นะคะแต่ต้องเป็นกรณีที่ เจ็บป่วยฉุกเฉินเท่านั้นจึงจะสามารถเข้ารับการรักษาพยาบาลณสถานพยาบาลแห่งอื่นที่ไม่ใช่สถานบริการของพยาบาลของรัฐนะคะถ้าเป็นกรณีของเอกชนของราชการแต่ถ้าเป็นกรณีของเอกชนก็คือสถานพยาบาลอื่นที่ไม่ใช่สถานพยาบาลที่ระบุไว้ในบัตรรับรองสิทธิ์ตอนนี้มันก็เลยต้องมีประเด็นกันอยู่ที่ว่าไอ้ที่เรียกว่าเจ็บป่วยฉุกเฉินนั้นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันต้องเป็นอย่างไรนะคะก็เป็นปัญหากันอยู่ค่ะ
นั่นน่ะสิคะ ตรงนี้ไม่ทราบว่ามีการกำหนดกฎเกณฑ์ในเรื่องของการเจ็บป่วยฉุกเฉินเอาไว้บ้างหรือเปล่าคะท่านรอง
ค่ะก็มีนะคะในกฎหมายหลักทั้งสองฉบับเนี่ยนะคะคือทั้งของสำหรับกองทุนประกันสังคมเนี่ยเขาก็มีการ กำหนดเอาไว้นะคะในประกาศของคณะกรรมการการแพทย์ตามพระราชบัญญัติประกันสังคมนะคะก็จะกำหนดความหมายไว้ว่า เจ็บป่วยฉุกเฉินนั้นหมายถึงโรคหรืออาการของโรคซึ่งเกิดขึ้นโดยเฉียบพลันมีลักษณะรุนแรงอันอาจเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต หรือจำเป็นต้องรับการรักษาพยาบาลเป็นการเร่งด่วนนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยในกรณีของ
ค่ะ
ท่านที่อยู่ในระบบของประกันสังคมเนี่ยนะคะตามประกาศของคณะกรรมการแพทย์เนี่ยนะคะเขาก็มีตัวอย่างแนบท้ายมาเลยนะคะว่า อะไรบ้างที่ถือว่าเป็นเจ็บป่วยฉุกเฉินนะคะอย่างเช่นบอกว่าอย่างเช่น ชีพจรช้ากว่า สี่สิบ ครั้งต่อนาทีหรือเร็วกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งต่อนาที ไม่รู้สึกตัวมีอาการชักหรือว่าตามองไม่เห็นทันทีนะคะตกเลือดอะไรต่างๆพวกนี้เขาจะมีรายการระบุไว้ท้ายประกาศของของคณะกรรมการแพทย์ของประกันสังคมนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าสำหรับข้าราชการ สำหรับข้าราชการนั้นก็จะมีอยู่ในพระราชกฤษฎีกาสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลเขาก็จะกำหนดไว้ว่า กรณีข้าราชการผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลถ้ามีความจำเป็นรีบด่วนซึ่งหากไม่ได้รับการรักษาพยาบาลในทันทีทันใด อาจเป็นอันตรายต่อชีวิตของบุคคลนะคะกรณีเช่นว่านี้ถึงจะไปเข้าสถานพยาบาลของเอกชนก็มีสิทธิ์เบิกค่ารักษาพยาบาลได้นะคะอย่างไรก็ตามค่ะไอ้คำว่าเจ็บป่วยฉุกเฉินเนี่ยนะคะก็ยังเป็นปัญหาที่หน่วยงานราชการที่เป็นผู้ให้เบิกทั้งหลายเนี่ยนะคะ
ค่ะ
กับผู้มีสิทธิ์เบิกก็จะมีความเห็นไม่ตรงกันอยู่เสมอๆก็จะเข้าสู่การพิจารณาของศาลอยู่ เป็นหลายคดีทีเดียวค่ะ
ค่ะ อย่างเช่นกรณีที่จะหยิบมาเล่าให้ฟังกันวันนี้ด้วยใช่ไหมคะ แต่ไม่ทราบรายละเอียดของคดีในวันนี้เป็นยังไงคะท่านรอง
ใช่ครับ ค่ะวันนี้เราขอยกเป็นตัวอย่างของกรณีของ สิทธิเบิกค่ารักษาพยาบาลของข้าราชการก่อนแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ไว้โอกาสหน้าค่อยพูดกันถึงเรื่องของประกันสังคมเนี่ยนะคะ
ค่ะ
กรณีนี้เป็นคดีของข้าราชการท่านหนึ่งค่ะข้าราชการท่านนี้ก็เป็นผู้มีสิทธิ์เบิกค่ารักษาพยาบาลนะคะ และแน่นอนค่ะตามพรบตามตามกฎหมายที่เกี่ยวกับสิทธิการรักษาพยาบาลเนี่ยสิทธินี้ก็ครอบคลุมไปถึงบุคคลในครอบครัวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็บุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะแล้วก็ผู้สมรสเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับเบิกค่ารักษาพยาบาลได้เนี่ยนะคะผู้ฟ้องคดีรายนี้ ท่านได้ยื่นขอเบิกค่ารักษาพยาบาลของคุณแม่นะคะต่อหน่วยงานต้นสังกัดของตัวเอง โดยใช้หลักฐานเป็นหนังสือรับรองของแพทย์ที่ตรวจรักษาว่า รับรองว่าจำเป็นต้องรักษาในโรงพยาบาลเป็นกรณีฉุกเฉินเพราะอาจเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตเนื่องจากปวดมากเวลาขยับตัวนั่งเดินลำบาก ขาอ่อนแรงทั้งสองข้างนะคะและมีอาการชา
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีหลักฐานเป็นคำรับรองของคณะกรรมการแพทย์ของสถานพยาบาลเอกชนที่ข้าราชการท่านนี้ท่านนำคุณแม่ไปไปตรวจรักษาเนี่ยนะคะว่า
ค่ะ
จำเป็นต้องรักษาเป็นกรณีฉุกเฉินเพราะอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต นี่แต่พอรักษาทำการรักษาเสร็จแล้วเนี่ยข้าราชการท่านนี้ก็ นำไปเบิกใช่ไหมคะหน่วยงานต้นสังกัดไม่อนุมัติค่ะ
ค่ะ อ้าว
โดยตีความว่านี่ไม่ใช่กรณีเจ็บป่วยฉุกเฉิน ดังนั้นข้าราชการท่านนี้ก็มายื่นฟ้องเป็นคดีต่อศาลปกครองนะคะว่า
ค่ะ
ขอให้ศาลมีคำพิพากษาให้ เพิกถอนคำสั่งไม่อนุมัติเงินค่ารักษาก็คือขอเบิกได้นั่นเองนะคะ
ค่ะ อย่างนี้หมายความว่าถ้าศาลปกครองวินิจฉัยว่าเป็นกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินเนี่ยก็สามารถจะเบิกค่ารักษาพยาบาลได้อย่างนั้นหรือเปล่าคะท่านรอง
แต่คือกรณีนี้นี่ข้อเท็จจริงเนี่ยนะคะมันอยู่ที่ว่า มารดาของผู้ฟ้องคดีท่านนี้เนี่ยนะคะมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดพิจิตรค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็อาการป่วยของท่านเนี่ยมันตามประสาผู้สูงวัยนะคะก็จะมีอาการที่เป็นเป็นชุดเลยนะคะคือพื้นฐานท่านมีปัญหาความดันโลหิตสูงเป็นโรคเบาหวานแล้วก็มีโรคกระดูกนะคะทีนี้ในกรณีเจ็บป่วยครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการวินิจฉัยที่เกี่ยวกับอาการทางด้านกระดูกนะคะ
ค่ะ
คุณแม่ของท่านนี้ก็เจ็บปวดก็ป่วยนะคะปวดกระดูกแล้วก็เข้าตรวจรักษาที่คลินิกแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ นะคะทีนี้คุณหมอที่จังหวัดเชียงใหม่นี่ก็ บอกว่ามีความจำเป็นที่ต้องเข้ารับการรักษาโดยทันทีนะเร่งด่วนนะ ข้าราชการท่านนี้ก็เลยพาคุณแม่ไปที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ นะคะทีนี้ศาลปกครองสูงสุดเมื่อมีคดีนี้เข้ามาเนี่ยนะคะก็ต้องพิจารณาจากพฤติกรรมแวดล้อมนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าจริงอยู่นะคะว่าศาลเราไม่สามารถจะไปโต้แย้งกับความเห็นทางการแพทย์ซึ่งเป็นความเห็นทางเทคนิควิชาชีพนะคะแต่เนื่องจากในคดีนี้อะค่ะพฤติการแวดล้อมเนี่ย
ค่ะ
มีปรากฏหลายอย่างที่ต้องเอามาประกอบการพิจารณานะคะคือท่านมองว่าจังหวัดพิจิตรนะคะก็เป็นจังหวัดที่มีสถานพยาบาลของทางราชการที่จะทำการรักษาผู้มีอาการเจ็บป่วยด้วยโรคเกี่ยวกับกระดูกได้นะคะและข้าราชการท่านนี้ก็สามารถนำคุณแม่เข้ารักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลของราชการในจังหวัดพิจิตรก่อนก็ได้นะคะเนื่องจากเป็นอาการเรื่องของกระดูกนะคะแต่ว่าท่านนี้ท่านพาไปรักษาตัวที่สถานพยาบาลเอกชนที่จังหวัดเชียงใหม่เลย
ค่ะ เชียงใหม่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะมีความแล้วก็มีความเห็นของทางแพทย์ว่า ต้องเข้ารักษาพยาบาลโดยเร่งด่วนจึงส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลเอกชน นี้ศาลสูงท่านก็มองว่า ระยะทางจากจังหวัดพิจิตรถึงโรงพยาบาลเอกชนที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยไกลถึง สี่ร้อย กิโลเมตร นะคะต้องใช้เวลาเดินทางโดยรถยนต์ไม่น้อยกว่าสี่ชั่วโมง
ค่ะ
ซึ่งทำให้เห็นได้ว่าคุณแม่หรือผู้ป่วยรายนี้เนี่ยไม่ได้มีอาการเจ็บป่วยอย่างรุนแรง
ค่ะ อ๋อ
ถึงขนาดที่จะต้องได้รับการรักษาในทันทีทันใด และก็ไม่ใช่มีเพียงโรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้ที่อยู่ใกล้ในจังหวัดเชียงใหม่ในจังหวัดเชียงใหม่ยังมีโรงพยาบาลของทางราชการที่มีลักษณะเป็นศูนย์การแพทย์ที่ก้าวหน้านะฮะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอยู่อีกหลายแห่งที่คุณแม่ของข้าราชการท่านนี้สามารถเข้ารักษาพยาบาลได้ถ้าเป็นกรณีฉุกเฉิน
ค่ะ
ดังนั้นศาลจึงมองว่าไม่ได้มีเหตุผลเพียงพอที่สั่งได้ว่าเป็นกรณีที่ไม่มีเวลาที่จะเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลของราชการได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีข้อเท็จจริงเพิ่มเติมอีกนะคะว่า ผู้ป่วยคือคุณแม่รายนี้เนี่ย ถูกส่งเข้าโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเวลา หกโมงเย็นค่ะ แล้วก็กว่าจะทำการผ่าตัดก็ถึงเจ็ดโมงเช้าตอนวันรุ่งขึ้นเพราะฉะนั้นท่านรอการผ่าตัดอยู่สิบสองชั่วโมงเศษดังนั้น ก็จึงบ่งชี้ว่ากรณีที่เจ็บป่วยของคุณแม่รายนี้เนี่ยไม่ใช่กรณีที่ถือว่าฉุกเฉินถึงขั้นเป็นอันตรายต่อชีวิตหากไม่ได้รับการรักษาในทันทีทันใดนะคะก็จึงเห็นว่า
ค่ะ
กรณีไม่อาจถือได้ว่าเป็นกรณีฉุกเฉินที่มีความจำเป็นเร่งด่วนดังนั้น ถ้าเผื่อจะนำค่าใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้มาเบิกจ่ายนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่สามารถจะเบิกได้เพราะถือว่า ไม่ได้เข้าหลักเกณฑ์ตามพระราชกฤษฎีกาสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลค่ะ
ค่ะโอ้อย่างนี้ต้องรบกวนท่านรองให้ให้ข้อแนะนำหรือว่าข้อคิดกับคนที่เป็นข้าราชการเวลาที่เจ็บไข้ได้ป่วยจะตัวเองจะคุณพ่อคุณแม่หรือว่าลูกอะไรที่จะพาเข้าไปรักษาพยาบาลเนี่ยแนวทางควรจะเป็นยังไงคะท่านรอง
ค่ะ ค่ะคือถ้าเผื่อเราดูจากแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่เราหยิบเป็นตัวอย่างในวันนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ข้อบ่งชี้ที่สำคัญของ อาการที่เราจะถือได้ว่าเป็นจบเจ็บป่วยฉุกเฉินเนี่ยนะคะโดยมองจากมุมทางกฎหมายนะคะก็คือประการแรกก็คือโอกาสที่ผู้ป่วยจะสามารถเข้ารับสายรับการรักษาพยาบาลณสถานพยาบาล ของรัฐนะคะซึ่งเป็นสถานพยาบาลที่กำหนดให้มีสิทธิ์ไว้เนี่ยตามพระราชกฤษฎีกาเนี่ยนะคะต้องดูว่าระยะทางจิตหรือความรุนแรงของอาการเนี่ยนะคะเออมันมีสถานพยาบาลที่เป็นสถานพยาบาลของรัฐของทางราชการที่มีความพร้อมนะคะอยู่ในรัศมีที่ใกล้เคียงนะคะในระยะทางที่ สามารถเดินทางไปถึงได้เมื่อเปรียบเทียบกับความรุนแรงของอาการนะคะ
ค่ะ
ประการที่สองก็คงต้องดูเรื่อง เวลาความจำเป็นเร่งด่วนนะคะของ อาการที่จำเป็นต้องรับการบริการทางการแพทย์ในทันทีหรือไม่เพียงใดนะคะแล้วก็ต้องดูว่ามีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ว่าเป็นกรณีฉุกเฉินที่ไม่ได้รับการรักษาในทันทีทันใดจะเป็นอันตรายหรือไม่นะคะซึ่งอย่างนี้เนี่ย ใน ประกาศของทางคณะกรรมการแพทย์ของหน่วยงานต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีรายการละเอียดนะคะอย่างเมื่อกี้ที่ดิฉันยกตัวอย่างว่ากรรมการแพทย์ของประกันสังคมเนี่ยเขาก็ระบุมาเลยว่า จะต้องมีระดับชีพจรอย่างไรมีอาการเลือดออกมีอาการหมดสติหรืออย่างไรนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ลักษณะที่เรียกว่าเจ็บป่วยฉุกเฉินที่จะขอใช้สิทธิ์เข้ารับการรักษาพยาบาลณสถานพยาบาลที่ ไม่ใช่สถานพยาบาลของรัฐเนี่ยนะคะในกรณีของข้าราชการเนี่ยจึง อาจจะไม่ได้พิจารณาเฉพาะจากคำรับรองของคุณหมอเท่านั้นนะคะก็คงจะต้องพิจารณาถึงปัจจัยแวดล้อมอื่นๆในแต่ละกรณีประกอบด้วยนะคะก็จะทำให้
ค่ะ
หลักการในการวินิจฉัยถึงว่าข้าราชการหรือว่าผู้มีสิทธิท่านนั้นเนี่ยจะนำค่าใช้จ่ายจากการเข้ารักษาในสถานพยาบาลเอกชนเนี่ยมาเบิกจ่ายจากทางราชการได้หรือไม่นะครับก็คงจะต้องพิจารณาทั้งความเห็นของคุณหมอที่เกี่ยวข้องแล้วก็พฤติการแวดล้อมต่างๆเช่นในคดีนี้ด้วยล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะท่านรองคะมีคุณนพดลปรึกษาเข้ามาบอกว่าเขามีญาติอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคะมีเรื่องที่น่าจะต้องไปพึ่งพาศาลปกครองทีนี้ไม่ทราบว่าถ้าอยู่จังหวัดนครนายกเนี่ยจะต้องไปยื่นเรื่องที่ไหนยังไงอะคะ
ค่ะ ค่ะ เอ่อที่นครนายกเอ่อ นครนายกเนี่ย ดิฉันคิดว่าเอ่อไม่ค่อยมั่นใจนักนะคะเพราะว่า
ค่ะ
เอ่ออยู่ตรงนั้นน่าจะอยู่ในเขตศาลปกครองกลางนะคะนะคะน่าจะอยู่ในเขตศาลปกครองกลางก็ลองโทรศัพท์ไปเช็คที่สายตรงสายด่วนก่อนก็ได้นะคะ
ค่ะ
นะฮะของศาลปกครองว่าจังหวัดนครนายกนั้นฟ้องที่เขตศาลไหนนะคะ
ค่ะ
เอ่อโทรที่หนึ่งสามห้าห้าตรวจสอบดูอีกครั้งนะคะ
หนึ่งสามห้าห้านะคะ
เอ่อดิฉันเข้าใจว่าถ้าไม่ใช่ศาลปกครองกลางก็น่าจะเป็นศาลปกครองนครราชสีมานะคะซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นระยะใกล้เคียงนะคะเพราะตอนนี้
ค่ะ
ในประเทศทั่วประเทศเราก็มีอยู่สิบสองศาลนะคะก็เป็นจังหวัด
ค่ะ
ตามจังหวัดที่เป็นศูนย์กลางพื้นที่ต่างๆนะคะ
ค่ะ
ต้องขอประทานโทษนิดนึงเพราะนครนายกยังไม่มั่นใจว่าเป็นศาลกลางหรือว่าเป็นศาลนครราชสีมานะคะ
ค่ะค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรองโฆษกศาลปกครองคุณสายทิพย์สุคติพันธ์นะคะสละเวลามาพูดคุยให้ความรู้กับพวกเรานะคะขอบพระคุณมากค่ะท่านรองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครอง